สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอนทำเลือดแสนครับ <laughs> โดยการกดแค่เปิดปิดเพชรนะเพื่อนๆดูเอาดูเอาดู ดูนะเพื่อนๆเอาเลยครับเพื่อนๆอยู่ดีๆผมก็เจอบั๊กอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะแก้อะไรบางอย่างไปแล้ว แต่ว่ากลับทำให้เกิดบั๊กใหม่ที่ง่ายกว่าเดิมขึ้นมานะครับผม เห็นเพื่อนเห็นเลือดผมไหมเพื่อนๆเลือดผมหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยใช่ไหม แล้วดูนะเพื่อนเพื่อนดูนะ <laughs> ความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นแล้วสิ นี่นายแก้บั๊กเก่า แต่เกิดแต่แต่ให้กำเนิดบั๊กใหม่ อะไรครับเนี่ยเพื่อนๆ music ก็เป็นเหมือนกันนะ เรากดปิด music ไปใช่ไหมเสียงนาฬิกาตอนแปลงร่างก็หายไปนะเพื่อนๆเนี่ย เงียบกริบกิบกิบเลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ระบบพังมากนะผม เดี๋ยวผมขอรีวิวนี้ก่อนแล้วกัน นี่ผมจะทำเลือดแสนครับ <laughs> โดยการกดแค่เปิดปิดเพชรนะเพื่อนๆดูเอาดูเอาดู ดูนะเพื่อนๆอ่ะ บั๊กนะครับผม สุดยอดไปเลยไหมล่ะ นะผมผมจะบั๊กเลือดแสนแล้วนะเพื่อนๆได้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 เวลารัวๆรัวๆรัวๆถ้า auto auto click จะเป็นไงเนี่ย auto click ไหม auto click ไหม เออถ้า auto click นี่โอ้โหผมบอกเลยว่า เลือดประมาณสามล้าน มาแล้วมาแล้วเลือดสี่หมื่นละเลือดสี่หมื่นละเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาเอาเอาแต่ตัดไปเลยนะผมว่าผมจะได้เลือดสักเท่าไหร่นะครับผมอ่า สนุกละจ้าได้เวลาฮีโร่ต่อฮีโร่เกรียนนะ <laughs> ไปเลยจ้า ว่าจะได้ไปดูเลยนะครับผมไปตัดตัดไปตอนที่ดูซิว่าเลือดผมเนี่ยจะบักสักได้เท่าได้สักเท่าไหร่นะครับผมไป เอาเลยครับผมเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เลือดหนึ่งแสนแล้วนะผม อยากจะเอาไปลงดันเหลือเกินตบบอสพวกแบบพวกบอสแบบไก่กาละเล่เลือดพันสองพันนะนะแบบโหตบตุ้มตบตุ้มตบบอสแบบบอสเอโหวิวแก๊กนี่แบบยังกับยังกับเด็กทารกตบแป๊ะตบเกียนแตกตบเกียนแป๊ะแป๊ะเลยเด็กปสามตบนะครับผมเหมือนแบบ เหมือนแบบประมาณเขาเรียกอะไรหนุ่มวัยสามสิบห้าแบบกล้ามบึกบึกเล่นกล้ามปึกปึกนะผมพี่โตไปตบเด็กอนุบาลสองนะตบเปี้ยหัวลั่นอ่ะหัวหัวโยกอ่ะ <laughs> นะครับผมนี่ก็คือระดับเลือดหนึ่งแสนนะผมก็เหมือนร่าง Ultimate Alien X แล้วนะผมอ่าจะบอกผมรู้มาอย่างหนึ่งว่า Ultimate Alien X นะผมมีเลือดหนึ่งแสนนะเพื่อนๆเอ๊ถ้าผมเหนือกว่า Ultimate Alien X ผมก็คงจะเป็นแบบว่า Ultimate Alien เล็ก <laughs> ใช่ไหมเพราะผมเจอกับ Ultimate เอเลี่ยนเล็ก อ่ะเลือดหนึ่งล้านนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวไปดูมันเป็นล้านเลยละพี่ เดี๋ยวไปดูนะผมจะเป็นล้านจริงหรือเปล่านะครับไป ไปตัดไปตอนที่เราเลือดล้านกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เอาละครับผมอยู่กับผมนะผมเล็กคือนะตอนนี้ผมก็กลายเป็นเบนหมื่นแล้วดูเลือดนี่เซ่เฮ้อ เอาจริงแล้วเถอะการแปลงร่างของผมก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปเพราะผมสามารถใช้พลังของเอเลี่ยนทุกตัวได้ภายในร่างคนนะนะตัวกล้ามดูแน่นแน่นพี่แน่นอืมตอนนี้ผมก็เป็นเบนหมื่นเต็มตัวแล้วดูเลือดลวดเลือดแบบลวดลวดอะไรวะ <laughs> เลือดแบบแน่นๆเลยพี่เบิ้มแน่นๆพี่เบิ้มกล้ามแน่นก็แบบงงๆแบบ บั๊กใหม่นะครับสามารถทำทำแบบเลือดได้ไวกว่าเดิม ชิบหายแล้วจะรีในสิบนาทีแต่ว่าผมก็ทำได้แล้วนะผม อ่า เลือดล้านนะเพื่อนๆผมก็กลายเป็นเป็นหมื่นเรียบร้อยนะผมเลือดหนึ่งล้าน โอเคคลิปนี้ประมาณเท่านี้ผมมาบั๊กเลือดล้านให้ดูนะฮะ ก็ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะไปแล้วจ้ามั่ว